สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ไปอีกแล้ว ไปหยังอีกเนาะ ฮะ มาแข้งมองนี้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> สิพากันไปหยัง ไปทางใด โอ้ พาอุ้มมาอันขัดผิว ไปแล้วคุณนาย มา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  ไปหยังอีก โอ้ย จอบเบิ่งอีกแล้ว บ่มีดอกกระรอกกระแตนั่นหายหมดแล้ว เขาบ่อยู่ดอก ฮะ เขาบ่อยู่ คุณนายมากมัก ถ้ามาปึ๊บสิมาตะนี่ล่ะ มาเฝ้ากระรอกกระแต ไปไป ทอง เห็นบ่ เห็นบ่ ตังเห็นบ่ ฮะ ตังเห็นบ่ ถามตังเบิ่งเห็นบ่ เห็นบ่ อย่าไปเด้อ อย่าไปเด้อ มาเด้อ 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 <laughs> ยันเขาหาย มาเฝ้ากระรอกกระแตอีกแล้ว มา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  มามา ไปยังนั่น เด้อ มาเด้อ คุณนายสิไปแล้ว ปะปะ เอา กันสำรวจเบิ่งสิเห็นบ่มื้อนี้ มาทำไมคุณนาย ไปเร็ว มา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  ตัง มา เอาคุณนายน่ะนะมา มามามา สิไปบ่นี่ จ้าพากันมายัง ป้าป้าป้ากลับบ้านกลับบ้านมาเด้อมาเด้อ เด้อเด้อเด้อ ไป มาเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อทองมาเด้อ กลับบ้านเร็วเร็ว โอ้ย ว่าพากันมากะมาเบิ่งตะกะโลกกะเต ไปกลับบ้าน
ไปทางไป
ไปว่าคุณนายกลับบ้าน
กลับบ้าน
เออต้อนเอา
มา
ไปไป
มาเนี่ยโอ้ยจะหาอย่างดอกเนาะ กลับบ้านแต่ของก็มีอยู่ทางไหน ไป พากันไป
ไปไปใส่ก็ไป ไปแล้วคุณนาย ไปแล้ว ไปแล้วคุณนาย คุณนายไปแล้ว ไปใส่นั่น ฮะ ไปแล้วเออไปพากันลงไป ไปปองไหนนอนนี่ เอา เอา ว้าย คุณนายสิพาไปลงน้ำติ โอ้ มาทำไมตัง สิไปอาบน้ำแล้วนั่นผุ่นไปแล้วผุ่น เด้อมาเด้อ <laughs> ไปแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
<laughs> คุณนาย คุณนายไปแล้ว ฝุ่นลงน้ำแล้ว โอ้ย จักอีหยังนอก ฮะ จักอีหยังน้อเด็กหน่อยนี่ <laughs> โอ้
มาตาม
ไปได้บ่นี่ <laughs> เอิ้นหาคุณนายแล้ว คุณนายไปไสน้อ คุณนายพ้อหม่องแล้ว พ้อหมู่แล้ว บ่มาดอกเด้อ เอิ้นว่าตัง ตัง เอิ้นมึง <laughs> เมือบ้านดีกว่า ไปนะคุณนาย ไปทั่วเลย บ่ฮู้หม่องอยู่เลยคุณนาย ผมกลับบ้านแล้วเด้อ โอ้ คิดฮอดแฮง ฮะ ตังบ่มาเลย คิดฮอดแฮง ตัง ตัง พุ่นมาแล้วพุ่น ตัง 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 <laughs> โอ้ยเนาะ คุณนายมายังเนาะ คุณนายพุ่น โอ้ พุ่นมาฮอดแล้วพุ่น หยอกกันมาแล้วพุ่น มาแล้ว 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 คุณนาย คุณนายกับคุณชายทองมาแล้วพุ่น ไปยังบ่มาพร้อมอุ้ม ฮะ พุ่น พุ่น นี่ก็สิแล่นในก้นเขา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโครงการคชอาณาจักร ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ